อาจจะเคยเห็นนะครับภาพเหล่านี้นะครับ เป็นโดรนของรัสเซียนะครับ ที่มีชื่อเรียกว่า แลนเซต นะครับ ซึ่งไม่แพ้กันเลยนะครับกับโดรนของรัสเซียที่มีชื่อก่อนหน้านั้นก็คือ ซาเฮด หนึ่งสามหก แล้วก็เกลาดสองนะครับ อันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงศักยภาพนะครับของ แลนเซต ตัวนี้ก็ไม่แพ้สองตัวนั้นเลยทีเดียวนะครับ เหมือนอย่างที่อิหร่านมอบให้รัสเซียนะครับ ซึ่งทางรัสเซียนี้ก็ใช้ในการโจมตีเป้าหมายนะครับ นั่นก็คือสิ่งสำคัญนั่นก็คือยุทโธปกรณ์เป็นหลักนะครับ ซึ่งจะเป็นการตัดกำลังของยูเครนออกไปนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มียุทโธปกรณ์ที่ยืมเข้ามานะครับ ยูเครนเนี่ยส่วนมากจะไปขอนะครับสนับสนุนมาจากกลุ่มกองกำลังนาโต้นะครับ นั่นก็จะมีสหรัฐนะครับ เป็นแม่ทัพใหญ่อยู่นะครับ นั่นก็คือว่าเขาจะสนับสนุนนะครับมาให้ยูเครนนะครับ แต่รัสเซียนะครับยังมองการไกลนะครับ เห็นจุดอ่อนที่สำคัญนั่นคือการตัดยุทโธปกรณ์ของยูเครนลงไปนะครับ เพื่อไม่ให้มีการยุทโธปกรณ์ที่จะได้มาต่อกรกับรัสเซีย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ตามข่าวก็รายงานมาว่ารัสเซียนี้ก็ใช้นะครับ โดรน kamikaze นะครับ แลนเซตนะครับ ตัวนี้ครับ น้ำหนักหัวรบเนี่ยก็ ห้า กิโลเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งทำลายรถถังเลยนะครับ แล้วก็สามารถทำลายยุทโธปกรณ์อย่างเช่น เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด นี่นะครับ ของสหรัฐที่มอบให้มาเนี่ยเป็นหลักเลยครับ ก็ยิงเข้าไปครับ โดรนนี้ครับ พร้อมที่จะพลีชีพอยู่แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามก็คือว่าถ้ายูเครนยังขาดยุทโธปกรณ์นะครับ กำลังรบของยูเครนมีจิตใจที่ฮึกเหิมแค่ไหน แต่สิ่งที่สำคัญคือยุทโธปกรณ์ไม่มีที่จะไปสู้รบกับรัสเซียได้ นั่นก็หมายความว่าคุณก็หมดศักยภาพนะครับ การที่ไปยืมหรือไปขอของเขามานะครับ มันก็ไม่ทำให้ตัวเองเกิดประโยชน์นะครับ กว่าจะใช้ในเกิดประโยชน์ได้ กว่าจะเกิดความชำนาญได้ มันก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนนะครับ ไม่เหมือนอย่างรัสเซียที่เขามียุทโธปกรณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ยุทโธปกรณ์นี้ได้เกิดผลประโยชน์และมีประสิทธิภาพนะครับ อย่างไรก็ตามที่ผ่านมานะครับ โดรนชนิดนี้นะครับ ก็ได้สร้างความเสียหายแก่สิ่งปลูกสร้าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับ ที่อยู่ในยูเครน แม้กระทั่งตัวบุคคลสำคัญนี้ก็สามารถเล็งเป้าหมายได้เลยโดยไม่ยากนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาดูศักยภาพกันยาวๆไปเลยนะครับ เป็นภาพของโดรน kamikaze แลนเซตนะครับ ที่ใช้โจมตีเป้าหมายที่ผ่านมาเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นงานนิเทศกาลเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ถ้าพูดไม่ชัดไม่คล่องติดขัดอย่างไรนะครับ ก็ขออนุญาตแก้ไขณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับ เพื่อให้แอดมินมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับ